สวัสดีครับปู่ครับ
สวัสดีค่ะ
มักถือคักถือแน่แต่ว่าเพิ่นเรียกมึงดู เขาเอาให้แนวอื่นว่าเอา25 บาทมึงดูแม่นบ่ปู่เว้ามื้อนั้นเนาะเว้าเรื่องความฝันมื้อนั้น เออ เขาเอาหยังให้ก็ปู่
เอาปลา
เขาเอาปลาให้ปู่บ่เอาปลาแต่ว่าปู่เอาเงิน25 บาทเบิ่งดู
เอาเจ้าเงินนี่มี5 บาท
เป็นไดลูกหลานคือปึกคักแน่แต่บ่เอาเป็นไดเขาให้25 บาทบ่เอาเบิ่งดู บ่ได้ซื้อจักบาทเบิ่งดู
ก็ยังถามเนาะ
ครับ
มันก็ได้จุกโตสองโตมั่นใจทุกเทื่อ
ครับ
สุดนี่ ก็เลยว่าเรื่อยๆให้ไป
ครับ
ให้ไปยังไงฟันยังไงก็เลยให้ ตามฟันหั่นละ
ครับ
ฟันมามียิ่งสามคน
ครับ
มาผู้หนึ่งมันจับป่าอยู่
ครับ
ผู้จับป่านั้นบ่นับก็บ่นับใช่ดอกว่า
ครับ
สองคนนั่น สองคนสองคนก็ เป็นยังไงเนาะสองคนมันยิ่งน้ำสี
ครับผม
เห็นปูสิว่า ไม่ยิ่งสามคนนั่นผู้หนึ่งจับปลาอยู่น่ะ
ครับ
เห็นสิว่า แต่ สองหากับทุกสิโพด
เออคือสิโพดโพดเนาะปู่เนาะ
ก็พิษพอนี่แหละ มันก็บ่ดี
เว้าเพื่อนกันว่าเฮาตีเอาละเอียดโดยอีหลีนี่เขาฮอดสามตัวดิปู่หั่น
เขาแล้วบ่
เขาสามตัวแตกโป่งเลยดิ
บ่เขายังได้ผู้จับปลากับผู้นึงน่ะ
ครับ หันตัวเอ้าบัดปู่มาจับเอาเงิน25 บาทพี่เนาะ
บ่จังได้เงินนี้ยังได้เงินบ่ยังได้ปลา
ครับ
ปลาบ่เอาติ บ่เอาแต่ว่าปลาเอาไว้นี่คือเก่าเพราะว่า
ครับ
เอาไว้นี่คือเก่า
ครับ
เอาไว้จนออกพรรษาพุ่นเพิ่นว่า ปลานั่น
ครับ
บ่เอาก็เอาไว้นี่เสียลงปล่อยนี่เพิ่นว่า
ครับ
ไปก็ไป
ครับ
ไปให้ก็ไปดีว่า
ครับ
เรื่องเงินให้25 บาทถึกใจยังไง25 บาทนะ
เรียกเอาเงิน25 บาท
เอาเท่านั้น
นั่นเห็นบ่
บ่เอาตัวบ่เอาอย่างอื่น
มันเลขตัวเดียวว่าถือก็จักสิเฮ็ดจังไดคือขี้ไล่โพดแท้ลูกเต้าซั่นนี่คือขี้ไล่คือซัวแต่ลูกเต้านี่นะคือบ่ได้
บ่สัวดอกบ่ทันถึงเข้าดวงเฮา
ยังบ่ถึงช่วงวาสนามาฮอดบ่ปู่
อันพ่อเกิดวันหยัง
ผมบ่ ผมน่ะเกิดวันอาทิตย์ปู่
โอ้ยของแม่นเนาะผมบ่เลื่อนตามวันเนาะ
ครับ สิเป็นแต่มีโชคนำปู่บ่งวดสิฮอดนี่ ให้มีเด้อให้มีโชคนำปู่เด้อ
บ่ได้ก็ สิว่าจังไดเนาะเห็นบ่ได้ก็
ครับผมบอกถือปานนี้ก็ได้เนาะปู่เนาะมันเอาบ่ได้มันถึงวางถึงข้าวมันยังบ่ถึงวางเฮาสิได้หั่นล่ะปู่เนาะ แต่เอาคือว่างวดนี้ปู่ได้แล้วฝันแล้วบ่เฮ้ยจังไดปู่เดี๋ยว FC เพิ่นอยากฮู้ว่าปู่อยู่ไสซั่นนี่ ว่าหมายน่ะถามว่าปู่เพิ่นอยู่ไสได้ยินว่าปู่เพิ่น ซุ่มถือกขวางถือกนั่นถือกนี่ซุ่ม อันเพิ่น เฮ็ด จังไดล่ะสิว่าจังไดเพิ่นอยากช่วงอยากเศร้ากันต่อไปหันนะเพิ่นก็เลยถามว่าปู่อยู่ไสอยากมาหาอยากมากราบคารวะปู่ซะนี่ หันนะเฮาสิว่าจังไดบัดนี้ซะนี่
บ่มาก็ได้
ฮะ
รู้จักชื่อเขานามสกุลเขา โทรมาหาปู่โลด
โอ้
บ่ได้มายาก
บ่ได้เดินทางมาโดยตัวเองก็ได้ว่าแต่รู้จักชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเขา
บ่แล้ว นั่นล่ะ พอนั่งอยู่ที่ก็ฮู้แล้ว
โอ้
พอเป็นหยัง
ว่าสิแก้ไขจังไดเฮ็ดจังไดน่ะ
พอฮู้แล้ว พอรู้ปั๊บเลย
ให้ว่าปู่ เอาถามวันเกิดผมบางนึงปู่ดูดวงนำซั่นบ่
ก็บ่ได้ดู
มาโอ้
ก็ฮู้จักอยู่มันดวงบ่ได้เข้า งวดที่มานี่ก็ถูกแน่หากสิบ่ถูกหลาย
โอ้งวดที่มานี่นะ
งวดที่3เด้อเอาจัง
งวดที่3มาจังๆเลยงวดนี้ก็เอาโป๊ะๆเลยเด้อปู่เด้อ
จัง <laughs> แม่นบ่
หลายพอหน่อยก็ได้จัก 2-3 แสนก็พอดอกปู่ คันซื้อหนักๆสั้นโลดี ลูกน่ะว่า
มีหนี้มีสินบ่
หนี้สินน่ะ นี่เอาให้อัน ก็บ่มีหลายดอกปู่
ล้านหนึ่งบ่
ก็สิประมาณนี้ล่ะ <laughs> บ่ทันหลายดอกว่างล้านนี่ล่ะหนี้สินก็ได้วะ เอา เนาะว่าเพิ่นว่านี่ปู่ฝันอยู่บ่
งวดนี้ก็ซุมมันนั่นน่ะ เอาปลามาให้นั่นล่ะ
ซุ่มเก่าหั่นบ่เดี๋ยวนี้
พอเอา พอยังได้เงิน100บัดนี้
โอ
เขาก็เลยนำมาให้บัด
้
นำมาให้
เดี๋ยวเด้อปู่เด้อ ซุ่มเก่าหั่นล่ะซุ่มไม่ยิ่งซุ่มเก่าหั่นล่ะ
ครับ
งวดนี้เอาปลามาให้อีกแล้ว
เอาปลามาเอา มาทำมาปลานี่ปูปล่อยแล้วบ่ยังบ่
โอ
ปลาไม่หันละเอา
้ ปลางวดที่เอามาให้งวดก่อนปล่อยเราไปว่าที
ปล่อยแล้วไปยังบ่
ครับ
กับมูเจ้าเอาลงไปมูเจ้าปล่อยบ่ บ่ได้ปล่อยนะเขาว่า
โอ้
เห็นบ่ได้ปล่อยก็ ปูสิเอาบ่ บ่อยากได้ไปได้ป่าอยากได้แต่เงินมา
ครับ
ยามใดก็อยากได้เงิน
อืม
เดี๋ยวจัง เท่าไหร่เนาะเอา100
ครับ
มักอยากได้100 100 บาทขอร้อยนี่ล่ะ
อืม
หลายกว่านั้นให้หลายกว่านั้นเด้บ่
บ่เอา
เอา
ให้100
เพิ่นไม่เอา เพิ่นผู้อยู่นี่ล่ะเพิ่นไม่เอา
โอ้
เพิ่นไม่เอา
อืมนี่เพิ่นบ่ให้เอานี่เนาะนี่
อันนี้ก็ มาแต่ลาวเวียงจันทน์พุ่นล่ะ
โอ้เพิ่นมาแต่ภูเขาควาย
เพิ่นว่า แม่นล่ะ
ครับครับ
อย่าเอาเพิ่นว่า
อืมเอาร้อยเดียวพอ
เอาร้อยเดียว
บัดนี้สิตีเป็นเลขจังไดบัดนี้สิตีเป็นเลข100โลดบ่บัดปู่หึ่งได
อัน
มันก็เป็นตาออกยากแต่เลข00นี่
บ่จักแล้ว แต่ว่า พอเลยว่าอัน ไม่เงิน100 บาทนี่ ไป ซื้อกาแฟได้บ่ได้อยู่มันทางบ่พอห่อได้เขาว่า
อืม
เห็นบ่พอห่อนั่น เอาให้เรา จัก150ได้ไปหยังเขาว่า
อืม
วันนี้ก็ เขาก็เลยเงิน บ่ให้150บาท เขาเลยเอาเงินมาให้นี่75 บาท
75 บาท
75 บาท
อืม
ไว้จำเอาเงินล่ะเขาเลยหัว หัวกัน ให้ร้อยมาเอาร้อยนะอยากได้75เอ้าวาสนาซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่ละว่ะพอได้ซื้อกาแฟกิน
อืม
กาแฟกะซองละ15 บาทว่ะ
อืม
สี่ซองก็60บาทวันพวกเขา
ปู่ได้ไอ้ในฝันน่ะนั่งเว้ากับเขา
ในฝันเนี่ย สี่ซองนี่ก็60 บาท
อืม
ซองละ15 บาทว่ะ โอ้ย70
อืม
บาทเหลือเงินอยู่10 บาทเนาะเขาจะว่า
โอ้เบิ่งบ่ได้บัดนี้ผมสิเว้านำก้นปู่ดิบัดนี้ผมสิเว้าถูกบ่
เออ
เขาเอาเงินนี่เขาให้100 บาทปู่สิเอา
100 บาท
ให้100 บาทแต่ปู่บ่เอา100 บาท
ว่า
ปู่สิเอาแค่75
75
ว่าสิเอาไว้ถ้าซื้อกาแฟน่ะเอา75
กาแฟสี่ซอง60 บาท
เพราะว่ากาแฟน่ะมัน4
บาทนี้
ซอง60 บาท
เออ มันก็เหลือหน่อยนึงปูว่ะเหลือน้อยเขาว่า เหลือ 15 บาทนึง
อืม เดือน15
เหลือ 15เฮ้ย15ก็15ตัวมัน
อืม
เหลือเท่าไรก็กูเอาสำเร็จก็ได้เท่านั้นแหละ
โอ
พ้อได้กินกาแฟไป
ครับ เออ
กาแฟก็ซองละ15 บาท ก็สี่ซอง
เนี่ย คือย่ำดูแต่เนาะ4 ซอง15 บาท4 ซองบ่ปู่
สี่ซองแล้ว60 บาทเนี่ย
โอ้
สี่ซองได้ก็ ไปซื้อเขา60 บาท
อืม
สี่ซองได้กิน อยู่2 3 4 มื้อ5 มื้อพุ่นเลยน่ะ
โอ้ยมีแต่เลขแบบนี้เอาที่ลูกหลานคือปึกหนาสาโหดแต่เอาว่าเป็นตัวลูกปู่ขึ้นมากตัวใดปู่สิจับตัวใดมาเป็นเลขให้ได้ซื้อเนี่ยให้ได้ลงทุนนี่ FC เพิ่นก็ปึกคือกัน FC ผู้ปึกเพิ่นก็ปึกคือกันกับลูกหลานนี่นะ ฮะนะเฮาสิจับตัวใดจับตัว60นี่บ่หรือจับตัว75นี่บ่หรือสิจับตัว15บ่ซั่นนี่ เฮาสิเอาตรงใดมาเป็นเลขปู่เอาว่ามึงดู หรือสิเอาเบิดสุอันนี่โลด
โอ้ยก็จักแล้วเนาะจักบ่จักความบ่บอก จักสิว่าจังไดเนาะ อันคือว่า
ตอนที่เลขนี่มันสิมีอยู่3หางนี่ปู่
อืม
อันเลขร้อยนี่ ลูกหลานบ่เอาดอก
อืม
ลูกหลานสิบ่เขียนดอก
อืม
สิเขียนนี่ก็สิเขียนนี่75เนาะ ซองละ15เนาะ
เงิน 75 บาท
เงินที่เขาเงิน75เขาให้แม่นว่า
แต่ไปซื้อกาแฟ
แต่ไปซื้อนี่ไปซื้อ4ซองนึงบาดนี้
สี่ซอง60 บาท
4ซอง60 บาทบาดนี้
<laughs>
เนาะ
เออ สี่ซอง60 บาท
ครับ
ซองละ15 บาท
เฮ้ยสิ460ซะเฮ้ยจังได เนาะโอ้ยตียากเด้ว่ามาเนาะฟังเอาเด้อ FC เด้อฟังเอาปู่เพิ่นให้เลขละนี่ก็ได้ เพิ่นฝันนี่เพิ่นให้เลขนะเห็นบ่ คันว่า60เพิ่นยิ้มปุ้ยๆ เฮ้ยสิแม่นซะเฮ้ยจังไดเฮ้ยสิแม่น75เอาเขียนโลดซั่นเอาเขียน
ก็สิให้ปู่ตัวเป็นผู้บอกเนาะคันเฮาก็ปึกเนาะ
เอาจังไดปู่ เอาจังไดเฮ้ยมาโพดมาภายในเปียงโพดภาย FC เฮาในเปียง
ก็ให้ปู่ตัวเป็นผู้ชี้แนะแนวทาง
โพดไฟ FC นี่
บนปู่เพิ่นมาลงแล้วบ่แล้วก็ยิ้มปุ้ยๆซะเนาะบาดนี้เนาะ
คืออยากให้ ได้เนาะ อย่างนั้น <laughs>
โอ้บนปู่เพิ่นมาแล้วบ่เนาะก็ยิ้มปุ้ยๆแต่เนาะคันปู่มายิ้มปุ้ยๆอารมณ์ดีซะดิ
โอ้ย
เอาลองว่าเบิ่งดูปู่เอาคันปู่มาอีหลีก็ได้ลองว่าเบิ่งดู เอาลองว่าเป็นตนเป็นตัวให้ ลูกหลานฮู้จักลูกหลานปึกหนาสาโหดแต่ที่ลูกหลานก็ได้
064
064
แค่นั้นละ กับ15 บาทเท่านั้นไป
อ๋อ064กับ15อัน75เฮาบ่เว้าถึงเลยบ่ปู่
เอาแต่เสียว
เขียนแต้มๆไว้นำแน่เนาะปู่เนาะ
<laughs> เออ
แต้มไว้นำจักหน่อยนะเนาะปู่เนาะมันก็บ่หลายตัวที่ซ้ำนี่เนาะปู่เนาะ
อย่าซื้อหลายแม่มันเนาะ ซื้อหลายมันต่ำต่อเนาะ
มันต่ำต่อคันบอกซื้อหลาย
เห็นเบอร์ซื้อมันก็เห็นคดปัญหามัน บ่ไปให้เฮาก็เลย
นั่น
สิเสียนะ
เออนั่นเลยสิเสีย
จะต้องต้อนไว้ไหมขา
เอา เอ
ย่างไปสองขาเด้อคนเฮา
อ เออ
ย่างขาเดียวมันก็เป็นขาเดืองเนาะ
เออมันก็เด้งแล้วเนาะปูเนาะ <laughs>
<laughs>
เอา
โอ้ยมาคักๆยังบ่อันนั่นเนาะเจ้าของ
ครับ
จังได้ ดวงบ่ทันฮอด
ครับ เอาคันบ่ทันฮอดก็สิเอางวดนี้ล่ะปู่ เอาให้วิทย์นี่วิทย์ศีลให้ลูกหลานวิทย์นี่วิทย์ศีลโลดเด้อปู่เด้อเอาคักๆโลดหมู่เฮางวดนี้ก็ได้ ให้ FC เพิ่นผู้เป็นหนี้เป็นสินหลายก็ลูกหลานนี่ก็มี ผู้เพิ่น ลางคนน่ะเพิ่นต้องการ ข้าวสารที่กรอกหม้อ ต้องการเงินให้ลูกหลานให้ลูกเต้าไปโรงเรียนแค่มื้อละ5 บาท10 บาทเพิ่นก็ยังบ่มีปู่เป็นตาเดียตนซาดซะดิ บ่แม่นธรรมดาที่ผู้บ่มีก็ได้
แม่นล่ะ
สิซื้อน้ำปลามาซิดใส่ข้าวกินนี่ก็บ่มีผู้บ่มีน่ะ
คนเฮามันก็บ่คือกันเนาะ
ครับ
บางคนก็มี เพื่อนมีเป็นล้านเป็นแสนก็ยาเป็นแสนเป็นล้านก็เฮามี100 บาทเฮาก็ภูมิใจ
แม่นปู่
ในครอบครัวของเฮา
ครับ
เนี่ยแล้วแต่บุญวาสนา
อืม
อันนี้ก็ ความพันนี่ก็มันก็เป็นจังซี่
ครับ
แต่ว่าผู้ขากะ บ่แม่นบอกเลขเด้
เอา เออ
บ่แม่นบอกเลขเด้
ให้ว่าให้โชคซะอย่าว่าบอกเลข
ลาภร้อย ลาภร้อย
เออนั่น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  เนาะ
มันก็ลอย มาลอยมาลอยมา
ลอยมามาตกลงมาเป็น
ลอยมาก็ตกลงมาก็
064โลดแล้วเนาะปู่ตกลงมาเออ
มันก็ยังเหลือหลายบ่ได้ กาแฟ4 ซอง60 บาทก็ยังเหลือ15 บาท
นั่น
เท่านั้นแหละ
เท่านั้นตัว เนาะปู่เนาะ <laughs> เอาจังซั่นตัว วาสนา
แต่เงิน15 บาทซื้อข้าวสารลิตรนึงบ่ได้เลย
บ่ได้ ซื้อบ่ได้
เห็นละ
เอาลองตรวจสอบของดูปู่ถูกบ่จังซี่ ปู่ลองตรวจสอบของดูมันถูกบ่ปู่ คือบ่ เดี๋ยวตัวใดซับใส่ตัวใดบอกเด้อปู่เด้อ มันคือว่าคันมันบ่คือสิซับให้ อยากให้ซับตัวใดใส่ใส่
64 65นะ เห็นจับปะ
เอาจังซี่นะปู่เนาะ
อย่าลืม75
775เอาก็แปลว่าถูกแล้วซั่น ปู่
ตัวบนนี้ปูตัวทั้งเทิงนี่เขียนถูกแล้วบ่ปู
ถืออยู่
นั่น ผู้เพิ่นสิมีโชคนะเพิ่นสิฮู้จักโลดดอกปู่เว้าฝันมานี่เพิ่นฮู้จักปั๊บโลด
เมื่อกี้
ผู้เพิ่นสิมีโชคซื้อปั๊บถูกปั๊บโลดนี่เดี๋ยวนี้หมู่เฮานี่ขุดทั้งเอาเสียมขุดลงไปซื้อยังบ่ถูกอยู่ ผู้สิบ่มีโชคมันเปลี่ยนซั่นนี่เนาะปู่เนาะ เอาซั่นตัวบัดนี้สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ที่บัดนี้มัน15นาทีแล้วเนาะปู่เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้ บอก FC ไว้จักหน่อยแหน่คันผู้ใด ที่ อยากติดต่อหาปู่อยากมาหาปู่อยากมาคารวะปู่อยากมาขอ เพิ่ง บารมีปู่ว่าซั่นก็ได้เนาะ
ต้องหาผู้ที่พามาผู้มานี่
ให้เพิ่นมาหาปู่เองโลดก็ได้แต่ว่าก็โทรติดต่อผมพามาได้
ว่า
จังสินะ
โทรปั๊บก็เขียนชื่อเพิ่น แล้วก็นามสกุลเพิ่นมาให้เท่านั้น
บ่ ข้าเจ้าเพิ่นอยากโทรหาปู่เด้ซั่น
ก็ บ่
โอ้เอาจังสิให้โทรผ่าน FC เนาะปู่เนาะให้โทรผ่านลูกเต้านี่เนาะ
แม่นละ
เอาซั่น
ต้องมาหาพ่อก่อน
ครับครับครับ
พ่อเป็นผู้นำมาด้วยโชคก็ให้พ่อโชค
ครับ ครับ
เป็นผู้โชคหลายๆ
ครับ
เป็น
เนาะ
เอาจังสั้น
เอาซั่นตัวเนาะปู่เนาะ
ก็มาสองเทื่อแล้วก็เพื่อจะให้มีโชค
ครับครับครับ
เตะเอากูเจ้าของรถขาเมืองนี่ยังบ่ดีกัน มันครึ่งหนึ่ง
ครับ
ขาเมืองนี่ก็ มันก็บ่ดี
ครับ
แต่มานิ้วมันมีหานิ้ว
โอ้ยให้ปู่ถือกให้ถือกใหญ่ๆจักบาทนั่นเถอะปู่เอ้ยคันมันถือกใหญ่ๆคันมีโชคลาภใหญ่ๆมี
อยากให้อัน
นี่อยากเฮ็ดอันนี้ให้นี่อยาก ให้ FC มาซอยเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งดูนี่ปวกกินเบิดแล้วเบิ่งดูนี่เดี๋ยวแต่สิขูใส่หัวหมู่เฮาเดี๋ยวนี้น่ะ
อยากให้ มาเฮ็ดอีหลีบ่
เอาคันได้มาโลดล่ะปู่
อันปีนั้น พออยู่จังหวัดหนองบัวลำพูได้9 ล้านก็ยังอัน
ครับ
ได้9 ล้านก็ว่าสิมาเฮ็ดงานให้ เพิ่นบ่มา
เพิ่นมาบ่
บ่
อันนี้เว้ากับผู้อื่นนี่อาจสิเป็นซั่นแต่ว่าคันเว้ากับบุญพารวยเว้ากับลูกกับเต้านี่ ผมนี่บ่แม่นว่าอวด อีหยังดอกผมนี่ไปสร้างมาสู่หม่องปู่
ครับ
บ่แม่นจังซั่นนี่บ่แม่นไปนั่นดอก ผมไปวัดใดผมก็ไปซอยเขาเจ้าสร้างซอยสร้างอยู่สู่หม่อง คันซ้ำนี่นี่เนาะเว้าพื้นคันเลขที่2-3งวดนี่คันได้โชคได้ใช่น่ะ บ่ต้องห่วงดอกซ้ำที่สร้างซ้ำนี่น่ะปู่
ครับ
FC ผู้เพิ่นถือกจังลูกเต้าเนี่ย ก็ถือก FC ผู้เพิ่นได้โชคได้ใช้นำน่ะ ผู้นั่นนิดผู้นี่หน่อยซ้ำที่สร้างซ้ำ
อย่าเผยไปหลายไปหลายเด้อ
นี่บ่ยาก ครับ
อย่าเผยไปหลายเด้อ
ครับ
ไปเบาๆก่อน
บ่ ค่อยๆไปเรื่อยๆ
เพราะว่าในพรรษานี้ ตลอดเลย
ครับ
นี่ สิเอาให้ คน ที่บ่ ได้บ่มีทุกข์จนคนแค้นเสียเขาเจ้าพอได้อยู่ได้กินนะ
ได้อยู่ได้กินได้มื่นตาอ้าปากเนาะปู่เนาะ
ครับ ครับนั่นนะ
เอาจันตัวบัดนี้รบกวนปู่ซ้ำนี่ที่บัดนี้เนาะปู่เนาะเอาขอบคุณปู่หลายๆครับผมขอบคุณครับผม
ครับ